สวัสดีครับ วัชรินทร์ อังคณาสิริกุลนะประธานเครือข่ายธุรกิจ Biz club จังหวัดกาญจนบุรีนะวันนี้เราเชิญประชุมของคณะกรรมการเพื่อจะมาจัดงานเรื่องของหนึ่งปีใหม่ แล้วก็ในการเดินทางของปีถัดๆไปเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนนะในปีใหม่นี้เราก็จะเชิญครัวคุณต๋อยเนี่ยมาชิมอาหารนะฮะในช่วงวันปีใหม่ของสมาชิกของจังหวัดกาญจนบุรีก็คือชมรมเครือข่ายธุรกิจ Biz club นั่นเอง และในปีถัดไปนะครับ เราจะมองเรื่องของความยั่งยืนนะฮะการหาสมาชิกเข้ามา อย่างเช่น เป็นเรื่องของการทำจัดอะไรอบรมแฟรนไชส์และเราจะขอติดตามเครือข่ายของเราว่าดำเนินการไปถึงไหนนะออกมาเป็นในรูปของแฟรนไชส์ได้หรือยังนะฮะแล้วก็มองในเรื่องของว่าแหล่งเงินทุนที่เราจะจัดหาให้เขาว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นเรื่องของการร่วมทุนก็ดี หรือจะเป็นเรื่องของในเรื่องของหาแหล่งทุนจากธนาคารแต่จะเป็นแหล่งทุนที่มาจากก็อะไรนะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะฮะใครที่อยากจะมาเป็นสมาชิกของเครือข่ายธุรกิจ Biz club จังหวัดกาญจนบุรีฮะตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เนี่ยเราก็จะรับสมาชิกใหม่ เพื่อจะมาสร้างเครือข่ายเราให้แข็งแรง และท่านมองเห็นประโยชน์ไหมถ้าท่านมองเห็นประโยชน์ครับเรียนเชิญนะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ของเรานะสามารถติดต่อได้ก็ติดต่อมาตรงๆเลยหาอย่างผมนะฮะวัชรินทร์อังคณาสิริกุล 096 919 6168 นะครับ ก็มีเพจของเราก็จะมีที่เป็นเพจก็คือ Biz club กาญจนบุรีเป็น Facebook นะครับ แล้วก็มี YouTube ที่เดียวกันนี่เหมือนกันนะครับ เราจะมีข่าวออกไปนอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของไลน์กลุ่มไลน์ของสมาชิกที่เราจะมาใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกันนะติดตามกันนะครับ อย่าลืมนะวัชรินทร์อังคณาสิริกุลนะประธานเครือข่ายธุรกิจ Biz club จังหวัดกาญจนบุรี 096 919 6168 ขอบคุณครับ